สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ ในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดปาร์ตี้ต้องขอแสดงความยินดี กับท่านสมาชิกที่ได้หวยลาวเมื่อสักครู่นี้นะคะแอดปาร์ตี้ได้ให้รูดศูนย์ไปนะคะ ออกศูนย์หนึ่งค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และต่อไปแอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนรูดเบิ้ลทิ้งไว้นะคะ ค่ำคืนนี้แอดให้รูดสองค่ะ แอดเจาะให้สองสามนะคะสองสามนะคะ หุ้นอังกฤษประจำวันที่แปดพฤศจิกายนหกสี่รูดเบิ้ลรูดสองเจาะสองสามนะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ ในค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้กันทั่วหน้านะคะ